สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู kobelco SK 200 รุ่นซุปเปอร์นะครับ เป็นซุปเปอร์ ซุปเปอร์ตัวนี้แต่ว่าเขียนกราฟิกซุปเปอร์ XM นะครับ ซุปเปอร์ก็จะเป็น YN 11 เนาะ จะทำกราฟิก XM เป็นตัวแรกที่สร้างขึ้นมานะครับ ใช้เครื่องสี่สูบ เพราะมันเร็ว ปกติจะเป็นไดเรก อ๋อ พี่หลงครับ พี่หลง พี่หลงตั้งรับนะพี่น้อง ว้า บ่อนี่เจอตับม้าครับนะ งัดให้ดู JO5E-TA สำหรับเครื่องฮีโน่คันนี้นะครับ ซุปเปอร์ YN 11 ถ้ามาร์คเอก YN 12 นะครับ โอ้ ใส่ฟันแหลมหรือว่าฟันปีศาจซะด้วย 0.93 ลูกบาศก์เมตรครับ ซุปเปอร์นี่อายุเขาประมาณ 14 ปีได้ อ๋อ เจาะให้ดูครับ เจาะให้ดู เจาะตับม้าให้ดู แต่ว่าทำสีได้สวยครับ กราฟิกซูเปอร์ XM เพราะว่าซูเปอร์นี่ใช้แคเรียครับนะ ถ้าเป็น XM นี่ใช้โรลเลอร์หมดเลย โอ้ พี่หลง ราชาบ่อดินครับตั้งรับ งัดเข้าไปลูกเพ่ FC ตัวยงครับ JO5E-TA ตัวนี้ 155 พลังม้าครับ เป็นเครื่องฮีโน่ตัวแรกที่จับเอามาใส่ แต่ก่อนเป็นมิตซู 6D34 นะครับ ใช่ ใช่ ใช้มิตซูครับนะ ถ้าเป็นมาร์ค 6 นะ มาร์ค 6 มาร์ค 5 มาร์ค 3 มาร์ค 2 มาร์ค 1 อันนี้ซุปเปอร์นี่มาร์ค 8 นะครับ มาร์ค 8 ตัวแรกเลย โอ้ แต่ว่าสภาพนี่ยังเปรี้ยครับ ชั่วโมงบินอยู่ที่ 16,000 ชั่วโมงครับ ถือว่าหลายนะพี่น้อง ชั่วโมงบินหลายเลยเนี่ย เอ๊ะ ถามว่าดินแข็งไหม มันกรอบครับ ดินกรอบนะ ชั้นนี้ไม่เจอน้ำ เอาพี่หลงครับ FN 527S 10 สปีด 220 พลังม้าครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งตามสักครู่ก่อน <laughs> โอ้ พี่หลง พี่รก งัดเข้าไปพี่น้องนี่ ดูทำสีสวยครับนะ ปกติแล้วฝาครอบเครื่องก็จะเป็นออกสีบรอนซ์นะ ถ้าเป็นซูเปอร์ตัวแรก เอาพี่หลงครับ แม่คันนี้หล่อนะ ทำสีฟ้า หรือว่าสีน้ำเงิน กดเข้าไปครับ K3V แรงกดก็อยู่ประมาณสัก 148 กิโลนิวตันนะครับ ก็เหลือเฟือ <laughs> โอ้ แกวางรุนแรงมากครับ อ๋อ จะมี ฝุ่นนิดๆนะพี่น้อง ไม่ว่ากัน ท่านใดอยู่โซนอุดรธานีครับนะ สนใจ หรือว่ารถขุดมีปัญหานะครับ ก็ เรื่องอะไหล่ต่างๆ ก็สอบถาม หรือว่าที่ร้านสิริชัยแทรกเตอร์นะครับ เอนจิเนียริ่ง หรือว่าเป็นบริษัทสิริชัยแทรกเตอร์เอนจิเนียริ่ง อยู่ที่อุดรธานีนะพี่น้อง สนใจก็สอบถามได้นะ แกจะ มีอะไหล่ช่วงล่างให้เต็มนะครับ ระบบเต็มไม่ว่าซีลกรุ๊ป ซีลกระบอก ลูกสูบอะไรมีหมดครับนะ รับอัดสายไฮดรอลิก สิริชัยแทรกเตอร์ อุดรธานีนะครับ 042 204 472 นะครับ ก็สอบถามได้ หรือว่าจะเป็น ประมาณเบอร์นี้ด้วยนะ 042 204 472 สอบถามได้ครับ เอา พี่หลง รถหล่อนะครับ ราชาบ่อดินไปแล้ว โอ้ FN 528 528 10 สปีด ว่างั้นครับ โอ้ โอ้โห ลั่นบ่อเหมือนกันครับ นี่เป็นซุปเปอร์ แต่ว่าก็เร็วดี พี่น้อง เร็วดีครับ เร็วดี สามารถที่จะ รับสั่งแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับ เกี่ยวกับ ช่วงล่าง มีให้หมดเลย กับ สิริชัยแทรกเตอร์นะครับสิริชัยแทรกเตอร์จำง่ายๆ อุดรธานี 042 128 157 นะครับ หรือ 042 204 472 นะ เข้าไปดูได้ครับนะ Facebook ก็มีครับนะเป็นสิริชัยแทรกเตอร์นะ ภาษาอังกฤษอ่ะ ชมกันต่อพี่น้อง กับ YN 11 จัดให้ โอ้จะเล่นเต็มอุ้มเหมือนกันนะ โอ้ใส่ฟันปีศาจ อึ๊บ กดลงไป ฮึบ ไม่ แม่สู้ดีกันนะ ว่าดินตรงนี้ ถามว่าแข็งไหมโอ้พอได้ครับนะ เป็นดินตับมาแล้วก็ ถามว่ากรอบครับเป็นช่วงที่กรอบนะ ไม่มีโหลดครับถือว่าเครื่องดีมากระบบดีครับรถคันนี้ ยังรอเฟี้ยวเลย อ่ะ พี่หลงครับพี่หลง สองเพลาได้ไหมน้อง ไปแล้วครับ FN 528 10 สปีด ไม่ สุดอิลีครับสุดอิลี เดี๋ยวดูกันเรื่อยๆพี่น้องนี่ครับ FVZ 300โอ้พี่ร็อกพี่ร็อกเอา เบียดกันไปเลย เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันครับนะ เดี๋ยวดูกันให้เต็มอิ่มพี่น้อง ดู YN 11ก่อนเนาะ นี่ อ๋อ โอ้ไม่ดู มีความเร็วสูงเหมือนกันครับ ดูความเร็ว เอ๊ซูเปอร์ครับ ซูเปอร์ XXM ก็ปัจจัยหลักขึ้นอยู่คนขับนะพี่น้อง เร็วไม่เร็ว fast ไม่ fast ดินสีม่วงครับ เอ๊ะชั้นต่อไปจะ ทักทายเอาทักทาย รถขุดก็จะเติมเชื้อเพลิงก่อนนะเติมเชื้อเพลิงก่อน สองคันข้างหลังครับ โอ้มี SM ด้วยนะ YN15 มีด้วยพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดู ท่านใดที่ใช้รถขุดทั่วไทยนะครับ ใช้รถขุดทั่วไทย ต้องการสั่งอะไหล่หรือว่าช่วงล่างนะครับ หรือเป็นระบบซีลต่างๆ จะเป็นโซ่แท็ก หรือว่าจะอัดสายไฮดรอลิกนะครับ ก็ลองสอบถาม สิริชัยนะครับสิริชัยแท็กเตอร์อุดร นะครับ ลอง search เข้าไปได้นะครับ Facebook ก็น่าจะ สิริชัยแท็กเตอร์ สอบถามได้ครับ ส่งทั่วประเทศน้องส่งทั่วประเทศ นะ ส่วนเบอร์โทรก็ 042 128 157 นะครับ หรือว่า0โอ้เบอร์ ถึง 8 นะน้องถึง 8ไปแล้วครับพี่หลง 042 128 157 ถึง 8 นะครับ สิริชัยแท็กเตอร์อุดรธานี จัดให้ <laughs> อะไรรถอะไรรถยนต์ก็มีนะพี่น้องอ้าว รถขุดมี โอพีร็อก จัดไป ชื่อเต็มๆก็บริษัทสิริชัยแทรกเตอร์เอนจิเนียริ่งครับนะ โอ้โห12 นาทีแล้วจะเบื่อกัน ว้า <laughs> นี่10 speed แล้วตั้งรับ โอ้หมักเอกตัวแรกนี่ก็ไม่ธรรมดานะ หล่อเฟี้ยวกัน <laughs> ใส่ฟันแหลมครับหรือว่าฟันปีศาจ เมื่อกี้ก็ 0.93 ลูกบาศก์เมตรนะครับนะ สำหรับ kobelco อ๋อ อุ้มก็อุ้ม เจาะกระจายครับ นี่ฟันแหลมนะ เหมาะสำหรับอย่างนี้ เหมาะสำหรับเจาะแข็งนะครับ โอ้ สายซิ่งแล้วครับนะ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck นะครับ สนใจ kobelco ก็อาริยะ Equipment จัดให้ครับ ปัจจุบันไปถึง YN 15 แล้ว นี่ YN 11 นะครับ หรือว่าสนใจอะไหล่นะครับ อะไหล่แทรกเตอร์ อะไหล่รถขุดช่วงล่าง หรือว่าอัดสายไฮดรอลิกโซนอุดรธานี ก็สิริชัยแทรกเตอร์จัดให้ครับ ฝากมาน้องฝากมา เลยจัดให้หน่อยครับ ก็ธุรกิจดินนะครับ ขุดอ่างเก็บน้ำก็ต้องใช้รถใหญ่ขนาด 20 ตัน 21 ตัน 22 ตัน ก็เหมาะครับเหมาะ เวลาหมด หมดเวลาพี่น้อง ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ